ถ้าเตรียมอดีอาซิ
อ่ะ
ล้างหน่อไม้พี่น้อง
สบายดีสวัสดีพ่อพี่น้องเด้
สบายดีเด้อวันนี้มาล้างหน่อไม้
อ มื้อนี้มาพบสองกับสองบ๊อบบี้สาวลาวเนาะพ่อพี่น้อง มื้อนี้บ๊อบบี้สิมาแกงหน่อไม้กลางป่ากลางดง กลางธรรมชาติที่ที่ที่สวยสดงดงาม
พร้อมกับสาวลาวที่หน้าตาดี
<laughs> สร้างอีอาแหงนี่มันว่ามันงามนะคะ
ขอยบ่เคยว่าเขางามขอยออกสื่อบางอย่าง
ล้างหน่อไม้ก็เนาะพ่อพี่น้อง
ล้างหน่อไม้แล้วเราก็สิเอาน้ำสะอาดที่เราเอามาแต่แต่เฮือนต้มเนาะพี่น้อง
ต้มเนาะพ่อพี่น้องแล้วก็
เราเอาน้ำในนี้ล้างก่อน
เอาไปต้มต้มแล้วก็ สิแกงเนาะ อู้ได้ได้ได้เนาะ
อืม
ไปหาสิบพันผู้ใดประมาณจะต่อยปะหาสิบพัน
หาสิบพันบ่
อืม
ร้อย ร้อยกว่าบาท
ง่ายจังมั้ง ร้อยหาสิบเนาะหรือว่า
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งอันนะ
สามหา
สามหา กะร้อยกว่าบาทเนาะ
อืม ได้บักได้ได้เนาะเพื่อนพี่น้อง อืมเช้าอากับเช้าตีเพิ่นสิ เฮ็ดให้กิน ล้างหม้อดีๆเนี่ยอะ
เดี๋ยวพาคนล้างน้ำใหม่อีกก่อน
น้องเนาะให้น้องเบื้องนะน้องน้องน้องพี่ประสา เบื้องนะ น้องข้อการ
ดอกจันเจ็ดเจ็ดดอกจันหนึ่ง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 เจ็ดดอกจัน
มาหุกปานนักก็ได้นะอ่าเศร้าเศร้า
บ่
ฮะ
เจอบันนี้ก็คือ
ฮะ เอา
เอิ้นกูบ่
อืม
เป็นนั่นแนวนั้นแนวนั้นแนว
อุ้ยเปิดตุ่มที่เด็ก
นั้นแนว
มาเอามาค่ะ
เออแป๊บ
อืม
นั่งหมอก็
วันนี้มากินข้าวปลาเออถอกเสื้อรถอ่ะ หันเบิร์ดสดายมันหัน
หูแล้วนะ
จะสับเปลี่ยนที่
ป้าเต็มหมอหมอน้อย เออเฮ็ดกับบ่มีเนาะอ่าเนาะ
เก็บยังไม่เก็บมานี่
เฮ้ยขี่กระเดือนนะคะ ห่างจังได๋แหละอ่ะ
นี่เฮ็ด
น้อยๆเอาเอาเอาหมอมาเอาเอาหนันมาเสียบในที่ใหม่
ต้องโตอย่างว่าถูก
อืมอืมฟัง
ยึดธง ยึดธงมาสองตัว
ไปหาเคาะเคาะอันที่เก
ใช้ผ่าเด้
เสร็จยังเฮ้ยโทได้ปลาหมึกเหงมาบ่ฮะ
อืมมันคือพวกมาเลยค่ะ
ปลาหมึกแห้งสองตัว
โอ้ทีมงานฮะเนาะพ่อพี่น้องทีมงาน
เอาไอ้น้อยๆเอาอันนั้นใหม่ตัวจะเฮ็ดน้ำมาขังคนแนวคือสิใส่หมอ
นี่แต่ผู้สาว
สบายดีจ้า สบายดีครับพี่น้อง
นี่นะ <laughs>
ได้แล้วจะเอาไหมมา
เออหมุกงะมีป้า เอากันก็อีอาอีดิหน้าดำกันนะคะ
มุมงามข่อยก็งามนำเลยเนาะ
อืม อ้าวบ่มีคอนเนาะน้อยๆ
อันนี้แหละ
น้องหัวเขาเลยค่ะ
ไปหานะเฮ้ย ความได้น้อย
อยู่ป่าเราต้องเอาตัวรอดให้ดี
นี่ เล็บกู
ตื่นลิเกเป็นบาท
เอาเอามองนี้เนาะ
รักเก้า
สิมาพาชมพิธี
รักหาไม่ดี
ชีวิตอยู่ป่าเนาะว่าคันเฮาคันเฮาอยู่ป่าหนึ่งมื้อเฮาจะเอาตัวรอดไหลบ่
อืม
ปากไปได้ตีจะใช้รักหยัง
ได้
รักเกตเป็นหยัง
เติมราคาเลยบ่
หัวก็ได้แต่บาก็รักเกตเขาใส่บ้านรักหาเด้
เดี๋ยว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 
บาดักเจ็ดบ่มีบ่
บ่จ้าเด้ขอใส่แต่รักหา
มันสูงเนาะอันนี้เนาะ
รักเกตใส่บ้านรัก
อ่ะอ่ะมา มาเบิ่งหาอันใหม่
ซื้อมาใหม่ด้วย
ไม่บ่
เออเอาอันหนึ่งมาเบิ่งหมอมาเบิ่ง
รักเกตเอาไม่ใส่รักจังซะ
มันมันร้านจะซื้อร้านหามา
เอาหมอมา มาขางเสร็จ
เอาใส่รักเกตรักหาก็ได้
อืม
พวกเขาจะรักเก่า
น้อยๆน้อยๆกูย่านไพ่เหมาะจุเด้อมื้อนี้
โอเคเอาเอาออกก่อนอ่ะเลย
เอาหมอว่าออก
เออ
มันสิได้กินอยู่บ่เด้ผัวได้อยากอยู่ดอก
กูว่าไปหาโคตรนี่ไงนะเฮ้ย
เอ้ยหวด โอ้โอ้ปักกดอีกว่า
ปลา
เออตอนนี้แหละ
ฮีโนมาริฮี
ไปหาซื้อมาใหม่ด้วย
แต่กับตัวนี้นับเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ใช้ว่าสิข้างหมอเอา
สามอัน
กูว่าสิ
ใส่แต่สั้นเอาบ่
กูว่าสิข้างแน่บักน้อยๆเพิ่นว่าเฮ็ดจังซัตอกแน่ๆกันเสียจังซั
กูจะได้ไปเฮ็ดสู้แต่มันบ่ขวมนะ
ความพอดีได้ไอ้น้อยๆเจ้าดูแล
ว่าสิปงหา
เนาะ
รับผิดชอบเนาะ
มันหัว
บ่ได้หาผิดสอบได้ไหมเดียมสามผู้สิพาจ้าเบิดมือจะเฮ็ดหมอหน่อย
เอามากินข้าวปลาเนาะพี่น้อง
ซื้อราคามา
เออได้กินอยู่บ่
อ่ะอ่ะอ่ะ
เช้า เช้าตีได้สิแกงแกงน้ำกัน
อ่ะ พังนะ ไปแกล้งก็ได้เจ้าแกล้งก็ได้แกล้งกัน
ได้
เปิดบัตรไก่สุ
อ้าอ้าเป็นตะยานแต่น้อย
หืม
นี่น้อยดี
มันสิหงิกอยู่ค่ะ
เดี๋ยวก่อน
สงิกสงักอยู่เฮ้ยความได้ฮะ
ว่าจังได
เฮ็ดสิหงิกอยู่
โอ้
พักก่อนบ๊อบบี้
มันบ่เข้าเจจนครึ่งเช้าให้มัน
เดี๋ยวเขาจะ
เออคนในโทรศัพท์
ในตี้ค่ะ
ครึ่งเช้าให้มันในอ่ะ
อันนี้
อ่าถ้ากระโตก็อยู่ซ้ำหน่อย
เอาจะคือเช้าจับให้
เออเจ้าหน่อยสิตอกไหม
เออใช่
ๆอ่าหมอสิบ่ความบ่เฮ็ดจังซะ
ไปจังไหน
บอกความ
เอาเอา
ตอกตอก
อ่ะ
โอ้
ตอกมือเขาได้เลย
อ้าวเฮ็ดเฮ็ด อืม ลูกแล้วนอนซ้ำนี่
โอเค
ลูกแล้วนอนแบบนี้
กินนะ
ได้เรื่องหรือบ่ซ้ำนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเขาจะตอกตัวนี้
ใช่
ขี่ที่
เออได้อยู่ตอกแน่นๆที่น้อยๆอุ้ย
ขี่มักหมอนจะได้มันส่วนไป
มันจะตอกตัวนี้บ่ให้มันอัน
สู้ไปสิหายกู ไปแบบบ่ปากนำบ่
มันมันจะชุกจังได๋คือเนี่ย เดี๋ยวนี่เนาะคือต้มต้มมันจืดได้เฮาก็สิได้มาแกง
เฮ็ด
เดี๋ยวไปอันเอาใหม่ก็
ยังตีปลาหมึกบ่ฮะ
ปลาหมึกจ้า
ฮ่า
จ้า
ยาแต่อื่นปากขอถามยัง
ปลาหมึกบ่สุกสองตัว
ก็ปลาหมึกก็สุก เดี๋ยวว่าปีไปหาพืชกันเนาะพ่อพี่น้องมันบ่ส่งสิได้กินถ้ามันบ่มีพืชได้
ทำไมมึงงงอย่างนี้
จะใส่เกลือค่อย
<laughs> โฟกัสเกิบเว้ยอ่ะ โฟกัสเกิบเบิ่งแน่เกิบบ๊อบบี้
จืดแต่เนาะพอพี่น้องเอ้ยจืดแต่อยากเขาแห้งเวลาตอนนี้เวลาสิบสองโมง
เด็ดก็บ่เห็นหน้าเห็นตากูสิเอาโฟกจังได๋เดะ
อ่ะ
ก็ว่าสิเอาตัวนี้เป็นโฟกแน่นอน
เกเอาถั่วหีอ่ะ
ให้กูแกงมานี่
ตัดแล้วก็ไปตัดใส่
มันจะเป็นตะกินยังวะ
หันนะอย่านะหันตำมาเด้
แน่เปียกน้ำ
ด่างก็น่าเฮ้ยถวยด่างนะบอก
ด่างแล้วนะหอนลวกที่บาดปาก
เดี๋ยว อะไรกัน
อ่ามึงถือดีๆตี
อยากขาวน้องสีอะทุก
คือบ่
ว่ามันถ่ายเห็นเลย
เอากะสิแกงอาปูกะสิอันนี้
นะ
อันนี้
ล้างมือแล้วที่
ไปสิได้
อันนี้ก็
ขอล้างแล้ว
<laughs> ด่างแล้วอันนี้ด่างแล้ว
พี่น้องว่าอันนั้น
เอาบ่วงมาบ่วงมา
เอาหน่ะมาเถอะ
เอาบ่วงเอาหันใส่
บ่วงอยู่ปุ่นตีบยังไป
คือน้อยแถหนังใส่
อืม
มา
โอ้ย
เฮ้ยถอไกลๆนะเฮ้ยมันสิถือกันนะเฮ้ยมันสิถือนะมันสิถือไพ่ไพ่สิหมอด
ตอนให้อีตีก็บ่เห็นซะ มันนั่งถ่ายคลิปอยู่
เอามาสบายดีเอื่อยมั้ง
ว้าสมาแข็งแต่ก็เบื่อมันแข็งบ่ได้ฮะ
สบายดี
ไปล้างมือไปอามาคัน
อืมอ่ะล้างมืออ่ะ น้ำน้องก็ได้นะเฮ้ย
น้าหนักหนักอยู่นี่ก็ได้
แล้วสาเศษก็กิน
อ๋อนั่นแหละเนาะ
<laughs> อีตีมันยังเมื่อยมันเนาะอ่ะ <laughs> อดไปก่อน
แล้ว
เดี๋ยวต่อเดี๋ยว
น้องมา
เดี๋ยวก็ต่อเดี๋ยวเนาะอ่ะ
มึงอะเด้
ด่วนๆได้ขอยเอาน้ำออกเบิดมันสิไหม้หมอได้นี่
ต่อไป
มันหน่อยละเก
เอาไปเนี่ยอ่ะ
กินข้าวแล้ว
หนักหนักหนักเลย
หัวอีห่านี่เพื่อจะเอาชีวิตที่รอดออกจากเล็บ
เสียจังไรบัดนี้ถอก
ไปทางขึ้น
โอ้ตำมุนตำดีบว
มีน้อยนึง
ดอกกับหมู่บาทเนาะ
มึงตำคักอะดี
บ้า
กือกือนี่เนี่ยตาม
ใส่เบิดหันก็ได้
อันนั้นซะอีกติมสิพ่อบ่เฮ้ย
โอ้ยคือ เป็นนางเอียงแถวน่ะ
ก็กระถ่ายมันเห็นแกงหน่อไม้ในโด
คันอาคัน
ก็เห็นหน่อไม้แต่กูให้เพิ่นก็จะเห็นแหละ
คัดบ่วะ กูบ่อยากคัดนะกู
โอ้ ยไผสิมาขี้เดียดงานเขาบ่ขี้เดียดกันเนี่ย
แกง
<laughs> อีตีมันเมื่อยแห้งแกนะ ขัดเนี่ยนะเด้อ
อยากกินแตงโมเนาะ
มือก็สดสวย
เนี่ยเขาตาก่อน
ค่อยล้างเลยพี่น้อง อื้อนี่เฮาเอาไปขาเสืออยู่ไผยำให้มันหอนคือเก่า
เอา
เดี๋ยวพวกจะมาเคี้ยวแต่
เด็บผ้าหน่อไม้อีหยัง
จิ้วจิ้วจิ้วซะเดี๋ยวนะ
อ่าสัตว์เคี้ยวเนาะเฮ้ย เคี้ยวอะไรเคี้ยวดี
ปลานี้ซุปปลา
น้ำกินมัน
อันนี้
บ่มีหยังใส่เนาะเฮ้ย ตีมันโดนนะตี
แกงเกมเมอร์
กับหมู
แล้วเกสิขวดหน่อไม้
เฮ็ดจะได้อ้างสิคันมันได้
ใส่เบิดนี้โดดกูป่ะ
บ่น้ำมันสิอันนั้น
ก็ว่าเอาลงหมอก่อนเดี๋ยวเอาน้ำใส่
เสื้อ
เอาคันออกอ่ะ
มัน มันสิบ่พอได้เนาะตี
อืม
บ่ทิมอ่ายังทิมถือก่อน
เอาช่วงยางมันหมองเก่าค่ะ
คือสินัวเนาะ
โอ้ย
กินขี้มือกูนวดแทนเนาะแบบนี้
ไปเบียกแต่วันนี้
โอ้ย แสบแห้งนะบาดนี่
เกให้มันเบิดติล่ะ
เอาเอาเอาไปก็
ที่คมนะคะ ออกซะได้นี่เอ้า
ไปเหี่ยอ้าว หากินแกง
โอเคจัง
โอ้ยน่ะมันบ่เบิดคม
มาใหม่เด้อ
อืม
คักบ่เบย เฮ็ดจะได้ ใช้ได้นะพยายามเนาะ
อืม
หืม
อืม
คมก็กิน
ผมมันหมาจังหน่อย อืม
เอาน้ำใส่อีกอ่ะ
นี่
คนอีกเก
ไข่นี่
ศึกษาแล้วเฮ็ด
มาเสิร์ฟออกเลยบ่
อืมเจออีกที
จะเฮ็ดเป็นอยู่บ่
พอแล้วเอาใส่เลย
ว้าสัตว์เคี้ยวเนื้อนั่งข่อยตำ
ใส่ปลาแดกเนาะ
กิน
นั่งทุ่งนั่งทุ่ง
มาขวดตั้งเลย นี่ก็ต้องข้าวเกลือพอแล้วเนาะหามันพอบ่
เป็น
อืม
อืมพอแค่กันอยู่ท้อง
วันนี้พักกันแย่งเนาะ
เอานะเอา
ใครเอา
น้ำใส่อีกก็ได้นิดหนึ่งติดท้องลงเลย
เหมือนจักเลยนะ
บักพริกเออเอาเอาผักผักขะแยงบ่มีบ่เฮ้ยเกจะว่าเอาจองมัดตา
โอ้ โหอันนี้
แต่ว่าจองมัดเตอพ่อว่า
เอาอะไรอีกนิดนึง
เฮ้ยมันมาเถื่อเมื่อกี้เนี่ย
พ่อเออ คนเก
เบิ้งแก
อ่าโบกท่านผู้ชมมึงจะเอายังใส่
บักพริกเด้อท่านผู้ชมเด้อพริก
เขาก็แกงใส่ปลาใช่ไหม
ขีดพ่อโอ้วัตโกอีอาป้าที่โต
โอ
ที่มาสโกส้เก
บริถ่ายลง TikTok เว้ย
จูไฟอ่ะ
บ่
แกงให้มันแซ่บเด้อพวกเจ้า
อืม
ไอ้ฟ้ากับตุ๊กถิ่มไม่ใช่
เบิ่งเบิ่ง
มันแซ่บกว่าบ่ส่วนจะมาจากเทื่อโด
มามา
โอ้ย
ใส่ปลาแดกเด้อพี่น้องวันนี้
เออเออ
พี่น้องใส่ปลาแดกจ้าปลาแดกสำเร็จดุ
ให้ไปแดก บ่แม่นข่อยตองมา
แม่นถามมันปวดก็มาจากไส
บ่ อู้อีเกมก็ใส่อะนะใส่เลยโลด
ใส่โด
เบิ่งอันวิดบักพริกเอ้ย
พอกันนะ
ปลาแดกบานยากูเข้มนะอีนี่น้ำตอกน้ำตาลก็ใส่นิดนึง
ได้แล้วไปใส่จาดมาก็ได้เลย
อ้าวกูไปทิมอ่านผ้าหนึ่งใส่วะ
คนหอดดมด้วยนะเก เนี่ย
ผ้ากระตุกน้ำเนี่ย
น้อยๆจูเขาซื้อๆเลยอย่าเป่ามันสิเขา
งานนี้ใส่เป็นนัวเนาะใส่ได้แซ่บได้ใส่หน่อยแซ่บหน่อยบ่ใส่แห้งบ่แซ่บ
เมื่อทันวันนะ
บ่ใส่บ่แซ่บพอดีเด้อ
เดี๋ยวเก็บบักพริกแน่หมองบ่วง
บักพริก บ่ได้เอาพริกดิบมานำเนาะ
เอ้ยสี่หมาห้าหมา
พี่น้องเป็นนัวจ้ะ
อ้ามก็ใส่บ่วงตีต้องใส่จอง
ไฟระบาดโค้งไปเลย
โอ้ใส่ได้เลย
แซ่บแล้ว
เขาปิดกล่องเขาจะใส่อีก
พี่เพิ่งบัดโทนี้มาวับอยู่เพื่อน
เออ ได้เลย
เวลาไม่ใช่ได้แล้ว สนใจอยู่แล้ว
ไอ้เอาพริกดอลงไป
โอ้คนมาทันพักผ่อนลงคิวนะคนบ่ค่อยเบิ่ง
ใส่น้ำตาลเนาะ
ใส่น้ำตาลเดี๋ยวใส่ได้เริ่มสิบาน
บ่ได้แซ่บมากกูบ่เคยกินเหมือนใส่น้ำตาล
จ้ะถ้ากูใส่กูก็ใส่
อามเคยบอก
เอาไปอยาก
ตายใส่น้ำตาลจ้ะ
จะนอน จ้ะ
ทางหน้าเมื่อยแห้งเนาะพี่น้องเอ้ย ทางโอ้ยเฮ้ยอีอีอา
ใส่โดดใส่โดดแก
มันเค็มเด้อคันเค็มก็ได้ใส่น้ำตาลนะฮะ
มาเก็บมาค้ำหยัง
ที่มันก็จะใส่
เออนะป้าให้มันโผดก่อนเบื่อมันจะปดโอ้ย
เนาะเออจะชิมได้บ่
เอาพวกคุณร่วงไงระวังลงหมอเด้อ
โอ้
ป้ากูอยากขู่อภัยได้เห็ดโคตรแซ่บได้
ป้าเอียง
ว่ากันแย่งนี่บ่บอก
หืมคือมีเอียง
เออพักก็แย่งกับบ่ได้ใส่เนาะ
หืมกินแบบธรรมชาติไม่เป็นอีสัง
มันก็บ่แซ่บ
โอ้เข็มสามนี่มีไฟเซอร์เฮ้ยจะไม่ไปหาฉีดไฟเซอร์เฮ้ย
น้ำมันพดกัน เบ็ดจิ้วไผ่ก่อน
มาใส่ครบสุดเลยเนาะพ่อพี่น้อง เขาเบื่ออีหยังก็ใส่เลยเขาเบื่อตามกับพร้อมกับจะนั่งบางทีเขาก็ตามมาเลย
ซีมือปรุงหันแม่น
อันนี้เนาะพ่อเดี๋ยวถามมันผดก่อน
ซีมือปรุงแม่นข่อยเองเนาะพี่น้องจักสิแซ่บจักบ่แซ่บก็จังว่ากันไปข่อยก็ใส่ตามบ๊อบบี้บอกหั้นแหละ
อืม เพิ่นบ่เคยเฮ็ดกินก็ได้บอกเพิ่น
เบิ่งแบบ
ว่าอยู่เฮือนมีแต่ข่อยหรือจ่าสาว
ตรงนี้สองพันคน
บุ้ย
นะแบบก็จะต้องกิน
เมื่อหนาข่อยกูบ่เคยกินข่อยดิบจักเทื่อ
อืม
มามา
บ่ผ่านบ่ผ่านบ่บ่มี
ผดเด้อเด้อพ่อพี่น้องโอ้ อืม
ไปกินซอย
พดแล้วพี่น้องพดแล้วซีมือ
ไปจม
มาหาบ่กินซอยจุ
ซีมือนัวๆ
เราถ่ายคลิปกันนะ
คือนี่
บ่นะเฮ้ยเฮ็ดจังไงบ่
นี่น้อยมาปรุงให้นะ
ไปงานเดี๋ยวบ่
อันนี้น้อย
ฮะ
บ่นะปองเองก็ได้
อันบ่หอจะคือนี่
เอาเจาะเอาการบ่วงสิอ่าอ่า
อย่าให้มันความนะอาหิวข้าวแล้วนี่
โอ้ยเฮีย
<laughs> พอดีแหละ
จะมาถือให้ข่อยมา
มาอาขอเฮ็ดเองมา
พอดีได้ขายยาถิ่มคันมันขวางนี่ ไปกินข้าว
ครึ่งไว้ตีขางหนึ่งเฮ้ย
ตึ๊ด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 โอ้ยน้อย
หาวิธีปรุงละ โอ้กูยะเด็กกูยะกูยะ
น้อยๆกูซุปพวงลงขี้ต้มเลยมันขวาง
ถุงยางหันก็มีกระจับมาใส่ตี
ใบกอกใบ้
โอ คือมาบอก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 ขักดี
ใบบอกไม่ไหมนะเฮ้ย อ่ามึงเตรียมจับเอาน้ำมันไหมจับหูหมอหาแนวจับหันใบใหม่ทั้งดัง
โอเคได้ได้ได้
มัน
มึงหัน
ได้มาขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้น
ตายอีแล้วซิโร่
ทุ
มา
มึง
สิบ้างจะได้บัดนี้เอาทุสิบ้างจะได้
ป้ายังบอก
สิมาว่างจังไรจังแลอีหยัง
อ่าเอาถ้วยไป
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
นั่งดีตีมนั่งดี
ว่าจะได้
ผู้ยับเข้าไป
แนบ
บ่ได้มันยังห่ม
ผู้นี่ ยับไปแจนี่บ่นี่นะมันอยู่นี่
แนบเข้าไปหัวแจ ปรุงนี่แหละแน่นอน
นี่แหละ
อืม
ของกูเข้าใจความจริง
โอ้บ่ได้ถ่ายตอนปรุงเอาปรุงไม่ใช่ไหม
ไม่อยากปากท้องเด้พี่น้องเอ้ย
ถ่ายแต่นะตอนปรุงค่ะ
โอ้ยอันไหนหน้ากันนักขาหนึ่งกูสิหัว
หิวข้าวหิวหน้า
เอาแม่
โดด
อืม
เกติ๊บเขาค่ะ
ของพันอะไรกับพันไอดีกับบ่พัน
เอาออกสิเฮ้ยจากนี่
สภาอา
เอาออกเบิ่ง
อ่ะอ่ะ
เอาน่ะออกเบิ่ง
ฮะ
เอาออกอยู่ว่านี่นะ
มามามาน้องเจมา แล้วขยับก่อน
ความกินแกงหน่อไม้
เบิ่งมา
เอาออกบ่ได้บาดนี่ฮะ
โอ้
เบิ่งเขาสิฮักมันซะ
กินเขาป่า
แล้วก็หากลับมาคือ
อืมเป็นสตอรี่ได้หั่น
บ่
ได้นะอาตักดูนะ
ทำไมเบาๆ
ตากเลย
เออ
กูเป็นสิตักลงสิตะ
เอามาผิดเออเอาไป
ผ่าได้อาเดี๋ยวถ่ายก่อน
สิมาโถมาถ่ายยังสู้กู
มื้อนี้ก็มัน
โอ้โทรหา
หิวเลย
กินแกงหน่อไม้จ้าโอ้
อันทีมงานดีๆเชยทีมงาน เสร็จแล้วแล้วจ้าจะกันมาเด้อ
แล้วเลย
เอาไปเอาไหมไปเลย
อย่างนี้ปะ
แล้วเลยจ้า จ้าอีกแล้ว
กลายเป็นตะยะเลยนะ
จะแห้งจะดี
โอ้ยหิวเด้บ่วงอยู่นำกูเด้อสู อีโดเอาบ่วงที่ที่มา
ไม่ได้เหรอจะไปแล้ว
เอานี่เท่านั้น
คนคนได้เอาเขามาเอาได้ได้เลยแบบ
ไปอ่ะพอแล้ว ป้าได้ถ้วยหนึ่งตะปงก็นางแกมึงฮอน
กูบ่หอนแต่กูจึงถือ
อ่ะ อืม
มึงสิมาสออีหยังน้ำกู
เอ
การจองได้นี่
อ
ถอกเลยเนาะ
มานะมันขาดใหม่ทางไหนเลย
พ่อและนี่น้อยพ่อและนี่น้อย
ขาดเนาะ
ไปไปนั่งน้อยๆ
ตอนแบบนี้นะแสบมันเอามาเองเนาะเห็นเนาะ
อันนั้นว่าอันนั้นว่าอันนั้น
อืม
มันเกือบ
บ่เอาใบบอกใบไม้มาโปงบ่วงโปงเบี่ยง
เอาเอา
ใช่ว่าจะไปตัดใบใหม่มาจ้ะวะ
อ่าคือเป็นแต่แสบเถอะวะ
อันนั้นก็ฮักเอาไง
มึงดีถ่ายลงสตอรี่ก่อน
ไปไป
มาโปงใส่บ่วงใส่หยังนี่
นะ
แกงอยู่ป้าก็เสร็จ
เอามาอันนั้นหันพระหันไอ้น้อย
แน่ไปนอนเอา
บ่กูบ่ได้ฮ้อนกูให้เบิ่งน้อยๆเท่าไหร่
ไอ้น้อยคิดน้ำโอ้
เอาอย่าถิ่มแห้งเลย
มามามายับมามานั่ง
ตั้งกาตั้งกากระถาตะสู้ป่ะ
ลูกหลาน
ว่าเอาหรอกว่าเอาไป
ป๊าดที่โทรเพิ่นน้อง
อืม
ปื๊ด
เอ้ย ปื๊ดที่โทร
ป๊
บ่วงสามขั้นเนี่ยบ่
ป๊
าด
นี่
าดที่โทร
นั่นเอง
ปาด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 
ปื๊ ด
อ้าพี่แก้เขา
อืมสิเด้อมาเด้อพี่น้องกินแกงหน่อไม้อยู่กลางป่า
ไปเด้อไปเด้อไปเด้อสุกกันเด้อ
อยู่ไม่ได้บริสุทธิ์ค่ะ
เกมเก่านะเขาไปที
ตัวนี้บ่ส่งสิจืดนี่
ตัวใหญ่ป้ากูกินบ่จืดกัน
อืม
คมป่ะ คมอยู่กระแส
จะไม่ยอมมันจิเขา
เนื้อมันเขาใช้เขาเนี่ยกูสิเบิ่ง
อืม
คนแย่
แซ่บ
มุมเกาะ
หนามออกมาเบิด
มาเลยเนาะ อืมอืมอืมพยายามเลยเด้อข้าวนะ
มาเลยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคน
อ้าพี่เขากูจะกินเขากูพี่เออ
กูตีมันสิซอกปลายนะหามันกินเขากูหา
โอเมนบอสพี่หา
เอา
หยอกกันพ่อน้องพี่น้อง มาคือไปซื้อ
เอา
เบิ่งเบิ่งสดน้ำกัน
อ้ากูอยากได้เมื่อบาท
อื ม
มากินอยู่เหือนเลยเนาะ
แบบนั้นเนาะ
ใช้แบบมันหมดจุด
อืมแต่เก็บ
เข้มบ่
นะมา
เก็บลงเป็นอีบ๊อบกูปรุงหน่อยแล้วมันก็เอาเครื่องเกลือทั้งปลาแดกใส่
อืมกูเอาแต่เกลือ
เออ มันคบกันเดี๋ยวติดโควิด
เนี่ยมันบอกกบจะบ่ได้จะน้อย
อืมนะ
ตัวนี้
ปลา
สงสัยกูจะได้ตัวใหญ่เพิ่นว่า
คอยอมแน่ได้จอหมกใหญ่
อ๋อ
โอ้บริไทย
อืมใช่ใช่
เออถ้าเกิดชนเด้อเห็ดชนเด้อเอาลงอันติ๊กตอกวันหนึ่งนะ
เออดูดู
เอาห่วงร่นกันเด้อ
มาตีได้ไหมตีเฮ้ย
เดี๋ยวเอาดิ
เก๋กาวันใหญ่ตี
แกงมาใหม่พี่น้องเหมือน
เอาเด้อ เอาเลยหนึ่ง
มีเปล่าคนตี้อะ
มาตี
อันหนึ่งไอซุก
สุกสุก
มา
กูซองเหรอ
เอาเลย
อาจจะจะขี้โผเลย
เดี๋ยวนะ
อืม
อันหนึ่งสอง
โอเคหนึ่งสองสาม
กูอีกี
สดจน
มักซุกตัวนี้
เอาเลย
ถ้ากระจำจะออกวัด
อืม
อืม
หลวง
อืม
อืม
เอากล่อง
อืม
เพื่อไม่ก็กันแย่งใส่
อืม
คนมาสิบคนอีโลมันจกขาวจิบหน่อย สามารถเป็นเจ็บไม่หากระบอก
เอาเพื่อนยังทำ
เนี่ย
อืม
เนี่ย
มันถูกมันยาก มันไปที่ท่านกู
กูมา กูมาเขาเนี่ย
มาเด้อพี่น้อง
ถ้าพวกนั้นก็บ่เตรียมอีหยังฮัลโต
อืม อันไหนมันเตรียมเบิดอีโด
คอยถาม
เตรียมยังกูก็บอกเลยว่า
เอาอิหยังเบิดบ่เอาอิหยังเบิดบ่เบิดเดียวเตรียมเบิดเดียวเตรียมเบิดเดียวบอกข่อยเนาะข่อยก็ช่วย
อืม
เขานี่ค่ะ
แล้ว
มันทำมาเบิดแล้ว
เขาก็เตรียมนะเด่น
เจ็บน้ำมันแล้วจะว่าเตรียมจะบ่ได้ยิน
อ๋อ พอดีจะช่วยสิโลมาทำนี่ก็ได้
อะไรแกกล่องเขาหน่อยขายไม่ตายเนาะ
เฮ้ยนายเขาอยู่นี่ก็ได้เอ๊ะ
อืมนะ
ที่ว่าเขาบ่งามก็ดี
ก็มักอัน
กองกองก็นะ
ว้าว
บ่จืดบ่เลยครับ เฮ้ยที่สิเอามีดซอยมันอัน
นั่งอีกวันหนึ่ง
แบบอืม
นี้เนาะไอ้
กูมาคุ้มคม
กินเยอะด้วยค่ะ
อืมต้มมัดหมาจังเลย
อืม
ป้า
เผาปลาเลยเนาะเก๋แบบเนาะ
กินได้มาแล้ว
มาตีลงงมหอยไป
กินได้มาเนาะ
อย่างอร่อย
ครับบ้าง
แซ่บ
แสบแม่
โอ้ยบ่มีดอกหยังมีแต่ปิงหั่นแหละ
หมดจืดฮะ
อันนี้มันยังว่าอยู่มันก็เหมาะง่ายบ่จับ
บ่ทาบเนาะพวกนี้คือบ่ทาบ เนาะ
ว่าไฟใช้เลย
จะเห็นนิสัยมันจะใส่เนาะ
อ้าว
ตะกี้เขาก็ทับแต่ว่า
ทำไมเรามักง่ายหนึ่งก็เอามีด
น้อยเพียง
แบบนะ
นั่นเลยป่ะ
อืมมาเสร็จมาเอา
บ่อึดไม้ถูกเปาะเปาะ
อ่านเรามาถูกกูกับอีอ่านมาถูก
อืม
มึงอยากเอากูเห็ด
อย่ามาทำซิกนิกใส่เรานะ
พริกล้อกับบ่เปื่อยบ่เปียอีหยัง
เอาลงน้ำดัง
อืมแล้วจันก่อนหมูใช่ไหมมันดัง
น้ำดังเอาแหละตบเหรอ
อืมจะไม่ใช่
ลึกเนาะ
ไม่ได้ตอนตบกับน้ำใหม่เลยบ่
อืมไม่เปื่อยเนาะ
มองหาแต่การพริกดองกับโกดเพชรอ่ะ
อืมนะ
อืม
อืม
ยังสดจะเสียบนะสาว
พี่ทั้งกลางดิ
นอนกลนนะ
ก็งามอยู่แต่เสียงสดจะเป็นตาย้านเอาไหมครับ
เออเอาไว้อ่าเออ ถ่ายได้บ่ ถ่ายให้อายอ่ะ กองหา
เอาถ่ายวิดีโอหรือถ่ายรูปภาพ
ถ่ายวิดีโอ โอเคนี่แหละ
มึงจะกูเห็นยังไงได้หน่อย
ตัวหนึ่งเด้อสดสดสด
เบ้อของแซ่บแบบ
สดเหรอ
เบิ่งอายถ่ายเอง
จุ้ง
หาเยอะอยู่
ถ่าย เอาเลยอ่าเด้อ เนื้ออย่าพลาดดิ
เอาเอา
<coughs> กระตักได้หลายดิเอ้ยเห็นกูบ่อยากเลย <laughs> ท้องตอน
เอา
เป่าเห็นเป่าก่อน
<laughs>
ลวกปลาเป็นศิลปะตายไปเลย
อืม อืม
จากกระย่ามอยู่ แต่เสียงสดจะเป็นตะยาน
เหมือนเห็นมาขาดความเสียงสดมันบางอย่าง
อืม
อีอาโถยเฮ็ดหยังก็บ่คือ
กูบอกว่าอีกนี่นี่นี่กินเด้อนี่
บ่หนา ชั่วโมงสิย่อยแล้วมันสูง
เฮ็ด
น้องใหม่เคยไปชับมั่งอย่าดอกนางนะ
อืมลองอ่ะ เอา เอาพี่น้องเบิ่งมา
น่ากระตาผม
อืม
ลองอ่าแกไม่ต้องกระจ่าง
ลืมตายของเขากันที่จังหน่อย
ตักใส่ข่อยเออ
อืม อืม
คมบ่
เขาก็เอาหน่อไม้มาอืม
มาพี่น้อง
น้องใหม่
จวด กินแกงหน่อไม้กลางป่าเนาะ นี่หลายคนเนี่ย
รับสาวๆ พาสาวๆมาปาร์ตี้
คือสิแซ่บเนาะ
ปาติอยู่ป่า
อ
อ้อกินข้าว
ืม
แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
ก็ชิโน่ให้
ยังเกิดขึ้น
บ่ได้ขอบ่ได้อยู่นี่จะขอมีมาเรียนงานเพื่อนเนาะ
อหย่างมันอะไร
โอ้ ครับ
เปลี่ยนตาหนังจังหน่อย อืม
อืม
ดีอ่ะโลดเสียดาย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่มึงเดียวถึง
กูจะเอาน้ำแกงหน่อยเมื่อก็มาตบทีเนาะ
อืมอืม
จำหนาหน่อยเศร้าลง
เมื่อเฮาบ่มีผัก
เนี่ย
ยังอ่ะ
อ้าวต้องว่า
ทำได้เพิ่นเฮยได้หั่นเนาะ
เฮ้ยแกงใหม่
มันเลยลงเข่าวะ
แกงใหม่เลย
ถึงแซ่อ่ะ
แซ่บแซ่บกิน มันแซ่บ
แกงใหม่เอา
ขอดีขอดีวะ
หรือแกงใหม่เอา
มันสิถืออย่างเงี้ยกูก็บ่กล้ากินแต่ว่า
คือเข่าแล้วแล้ว เกก็เห็นบอกกูเห็นเอียง
อืม
คือสินัวเนาะ
อืม
น้อยมากับได้เฮ้ยบอกหน่อย
ยังไปบอกอุทัยอันนั้นได้เป็นโยน
ลองให้กุนที่อ่ะ
บ่มันไม่ได้พงแล้วมันโยนโดด
ใส่ดอก
แบบสูบขึ้นกับบ่ทันเนาะ อืม
ย้อนเป็นตัวหัวอะไรแบบย้อนย้อนเป็นอะไรแล้วนะ
ตอนยังหน่อยเขาจะบังบอกเหมือนน้อยตีเบาะก็มา ตอนยังหน่อยเลย
เนาะ
มึงเป็นเบาะวันนี้หน่อย
บอกกันเด่นๆแล้วก็น้ำลายเหยเนาะ
อืม
หามันนัวเนาะ
ไก่เย็นพ้นมาสดได้แล้วมาหนาปากกวาง เจ้าเป็นไง
ใช้บ่าวเฮ็ดมา ใช่บ่เฮ็ดนะ
อืม
เฮ็ดเอง
มาแกงเฮือนเนาะบ่แซ่บเนาะสุกเนาะ บ่แซ่บพอเนาะ
อืม
มันเป็นน้ำอยู่ป่าปะ
บอกไปน้ำกูแกง เลื่อนมันจะมึงแกง
อืม เดี๋ยวนะไปหาหน่อไม้ให้อีอาแกง
อืม
เบิดเอาบ่เคยในหมอ
นั่ง
ทำไมอยู่อยู่จวนอยู่กอกูเราบอกง่ายจำคาน
เอามากินในที่ตีบ
ส่ง
เนาะ
ต้องบอกจำบ่เคยกิน
อืม
อืม
ฮะ เคยยังเนาะ
เออเอาเอาแบบนี้ว่าเฮ้ย
เอาไปเอาเองไว้แล้วนะ
อืมเนาะ
พอดีได้กูสิจีบแต่ว่าเขาเขาเห็นแบบ
เจ็บ
ฮะ
มึงเนี่ย
ให้แกงหน่อไม้ให้เฮากิน
เออจะกระถีบก่อนนะ
บัดเกี่ยวเขา
ทำไมถึงมากับแกง โอ้ยนะ
อ่ะ
กูสิบ่ถูบ
ข้าเดียว
เอาแบบนั้นปะ
กูสิบ่ถูบ
กินเป็ดเด้อเฮ้ย
มันสิ มันสิอยู่หอเทศยามเช้า
อืมอีห่าอัน
กินเป็ดเด้อเฮ้ย
อืมหอเทศ
ฉันบ่นำแกงเหลวหน้าใบ
อืม
ต้องมีเบียร์เด้อเด้อสตีฟเด้อ